สรุปตลาดหุ้น หนึ่ง นาที วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ปี หกแปด เซ็ตบวก สี่ จุด ปิดที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า จุด มูลค่าซื้อขาย สามหมื่นหกพัน กว่าล้านบาท วันนี้ต่างชาติซื้อสุทธิ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าล้านบาท เมื่อคืนดัชนีหุ้นหลักของสหรัฐปิดผสมไปทางลบ ดาวโจนส์ปิดบวกเล็กน้อย NASDAQ ปิดลบ สามเปอร์เซ็นต์ โดยมีประเด็นของ DeepSeek ที่กดดันหุ้นชิป ทำให้ NVIDIA ปิดลบ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที เอส เอ็ม ซี ปิดลบ สิบสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับตลาดหุ้นไทย วันนี้ก็ลงไปแตะ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่ จุด ก่อนจะเด้งขึ้นมาปิดบวก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า จุดนะครับ โดยหุ้นที่ปิดบวกดี เป็นกลุ่มบริโภคภายในประเทศ เช่นค้าปลีก สินเชื่อ การท่องเที่ยว โดยตลาดคาดหวังว่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไทยเพิ่มขึ้นต่อเนื่องครับ และก็มีสภาอุตสาหกรรมรายงานยอดรถยนต์เดือนธันวาคม ผลิตลดลง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขายในประเทศลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่งออกลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ